สวัสดีครับพบกับช่องกบอ้วน ชาแนลนะครับวันนี้มาเบิ่งชมกัน หุงข้าวนะครับ แบบวิถีบ้านๆนะครับ โอ้ยเฮ็ดจั่งใดครับ ชีวิตคนจนนะครับหม้อหุงข้าวก็บ่มีนะครับ หาเช้ากินค่ำครับ ธรรมดานะครับ นะครับ หุงแบบง่ายๆนะครับนะครับ ครับปกตินะครับนะครับ การหุงข้าวครับไฟอ่อนๆนะครับต้องเฮ็ดไฟให้ได้นะครับไฟบ่ได้นี่ คือมันที่ไหม้ก่อนสุกนะครับ ก็ต้องนี่กันนะครับเอาเคลียร์นะครับ นะครับเอาขี้เถ้าใส่นะครับนะครับ ขี้เถ้าโปะไว้นะครับเย็นๆนะครับนะครับ นะครับขี้เถ้าใส่ไว้นะครับ หุงแบบบ้านๆเนาะครับหุงแบบบ้านๆครับก็คือบ่มีอันหม้อหุงข้าวนะครับนะครับแต่ก็ พอดีก็ได้อันหม้อหุงข้าวที่มันห่างแล้วนะครับมาครับครับ ห่างแล้วก็เอาเลยเอาแต่หมอนมานะครับขอบ้วนก็เลย เนี่ยครับ เขาก็ เอาขี้เถ้าใส่ถ่านนะครับใส่ถ่านไว้ละ ปลูกไว้เลยครับ พอเวลานั้นเขาก็ค่อยมาเคลียร์นะครับ แต่มันจะไหม้ควันสุกนะครับนะครับ นี่นะครับ ครับไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆแล้วก็นะครับ น้ำก็ใส่ปกตินะครับนะครับน้ำก็ใส่ปกตินะครับเดี๋ยวเขาวนเดี๋ยวดิ แป๊บนึงนะครับ นะครับ นะครับ เดี๋ยวนิ้วนี้นะครับนิ้ว นี่นะครับนิ้วครับนี่ครับนิ้วจกกระเบื้องนะครับนะครับ ใส่นะครับจากเข่ามานี่นะครับ จากเข่านะครับในคอนิ้วมือหนึ่งนะครับ นี่กำลังห้อนนะครับนะครับ นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ยครับชีวิตพนักงานรายเดือนครับเดือนงานมาไม่แม่ครับแทนที่จะมีหมอเสียบเสาไฟฟ้าแล้วครับ โอ้ย น่าสงสารนะครับชีวิตครับ เราไปเบิ่งตอนสุกเลยนะครับ ว่ามันสิหอมว่ามันสินุ่มแบบใดนะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ เดี๋ยวผมได้ครับนะครับ ตอนมันสุกเลยนะครับ ตอนนี้ก็มาเบิ่งแล้วนะครับความหอมของเขานะครับ นะครับ เราจะหอมจังเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับหอมห่วยๆนะครับนะครับโอ้ยครับคุณดูครับดูครับ นะครับ หอมนะครับวันนี้ครับ นะครับ รออย่างน้อยก็ได้กินนะครับวันนี้ครับนี่อะไรชีวิตคนงานนะครับความลำบาก นี่นะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเบิ่งนะครับว่าสุกบ่นะครับ หอมขนาดนะครับ ยอดเลยนะครับ มาแล้วนะครับ แต่มันหอมลงมาแล้วนะครับ หอมมากอะ นะครับ ถือว่าสำเร็จนะครับ นะครับ กบอ้วนหุงจั่งซี้อีหลีนะครับ ว่าความจริงเลยนะครับ นะครับ หุงได้จั่งซี้แหละครับ ว่าประเทศเฮ็ดให้กับข้าวหอมแซ่บนะครับ หุงจากเตาไฟนะครับ นะครับ ถือว่าสำเร็จนะครับ สุกแล้วนะครับ นะครับ เรารอมันหอมลงหน่อยก็กินได้นะครับ นะครับ เป็นชีวิตรายเดือนนะครับ ความลำบากในงานมาแมวก็ครับ หาเช้ากินค่ำนะครับ โอ้ยครับ ไปซื้อหมอเขาเงินกับส้นเดือนส้นเดือนครับ เลยจั่งซี้แหละครับ ไปก่อนนะครับ ยามใดก็สิมีนะครับ ยามมีก็สิมีครับ ครับ ยามนี้เราก็ทนไปก่อนนะครับ นะครับ ถือว่าสำเร็จแล้วนะครับ นะครับ ก็รอมันหอมลงหน่อยก็กินได้นะครับ ปิดฝาเลยนะครับ นะครับ มันหอมลงหน่อยนะครับ ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ